วันนี้เราก็มาอยู่กันที่สนามกอล์ฟ Riverdale Golf Club นะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสนะครับมาพูดคุยกับโปรจีนนะฮะอาฒยา ฐิติกุลนะครับ และยิ่งไปกว่านั้นนะครับ วันนี้ครับ insight แบบสุดๆเลยครับ เราจะมาเปิดถุงของโปรจีนกันหน่อยครับ ทีนี้โปรจีน เรามาเริ่มกันเลย อาวุธหากิน
อาวุธหากินทำตังดีกว่า
ที ที่
เรียกว่าอาวุธทำตังดีกว่า
โอเคอาวุธทำตังค์
อาวุธทำตังน่าจะเป็นพัตเตอร์ก่อนดีกว่า
โอเค พัตเตอร์เหรอโอเคโอเคพัตเตอร์นี่
พัตเตอร์ น่าจะเป็นพัตเตอร์ก่อนดีกว่าค่ะ
ยังไงบ้าง
พัตเตอร์รุ่นนี้ใช้นานมากค่ะ
ใช้รุ่น
คือแบบมันเป็นรุ่นเก่ามากแล้วคือOdyssey เบอร์7นะคะหน้า Overwork ซึ่งมันเก่ามันเก่ามาก คือจีนไม่ได้เปลี่ยนมาแบบ2-3 ปี 4ปีได้ค่ะ
3 ปีเลย
แล้วตอนนี้หายากมากค่ะ หายากมาก แต่ว่าชอบมาก คือก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงชอบ Overwork คือเหมือนรู้สึกว่าแบบมันเด้งๆดีแล้วก็มัน low ดีเวลาอยู่บนกรีนอะไรเงี้ย
โอเคทีนี้เนี่ยคือตัวพัตเตอร์ทีนี้มาเรื่องตัวเวชบ้างตอนนี้ใช้ตัวไหนอยู่เพราะว่าลูกสั้นนี่ก็สำคัญนะตัวเวช
Wedge สำคัญใช่ใช่ค่ะ ก็มีของจีนมี wedge 58 52 48 ค่ะ แต่ทุกอันก็คือมาจากมิวระ ทั้งหมด
แล้วทำไมถึงคะกันแบบนี้เรื่ององศา
นี่ก็ ค่ะกัน คือตอนแรกคือจีนมี wedge 4อัน มีเยอะกว่านี้มี 60 56 52 48เลยคิดว่ามันเยอะไปเพราะว่าจีนมี gap ในไฮบริดกับเหล็ก 5 เยอะ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็น 58 52 48 เพราะว่าคิดว่า wedge เราสามารถซอยระยะได้ แต่หัวไม้เราซอยได้ไม่เท่า wedge
โอเค
ก็เลยเลือก wedge แค่ 3 ตัวพอ
ใช่
แล้วก็ไปเสริมไฮบริดอีกตัวหนึ่งแทน
โอเคแล้วทีนี้มาตัวเหล็กหน่อยคือเหล็กไหนนี่คือชอบมากที่สุดตั้งแต่เหล็กอะไรเหล็ก5จนถึง pitching เนี่ย
ถ้าชอบมากที่สุดน่าจะเป็นเลข9ค่ะ
ทำไมเหล็ก9อ่ะ
ไม่รู้อันจริงคือจินชอบเลข9ด้วย คือหนึ่งชอบเลข 9 ด้วย
เลข 9
คือเวลาตีเลข9รู้สึกว่ายังไงก็ตรง ยังไงก็แบบได้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ไหม
คือไม่ error เยอะ มันก็จะเ
เข้าใจเข้าใจแล้วใช้ก้านมันเป็นก้านอะไรแล้วก็หัวอะไรแบบไหน
ป็นก้านชิมาระค่ะ 3001 S นะคะ แล้วก็หัวคือมิอุระค่ะ TC 201
โอเคโอเคโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเรามาที่ อุปกรณ์ตีไกลกันหน่อยคือมีอะไรไหมเอ้ยนี่อะไรเนี่ย
ตีไก่
head cover นี่คือยังไงเรื่องราวนี่คือ
เป็นชื่อจีน แล้วก็มงกุฎเป็นเขาเรียกว่าอะไร signature ของจีนอยู่แล้ว
ทำไมอ่ะ
คือตอนแรกคือจะทำรองเท้า แล้วคือเหมือนเป็นรองเท้าที่ผู้จัดการกับโค้ชจะทำให้คู่แรกอะไรเงี้ยค่ะเขาไม่อยากให้จีนอะใส่ชื่อลงไปในรองเท้าเหมือนแบบculture ของคนไทยอะไรเงี้ยเชื่ออย่างนั้นก็เลย
เข้าใจ
ทำเป็นหาอีโมจิมาใส่อะค่ะ แล้วคือซึ่งทุกคนมีหมดเลยคือดูแล้วเฮ้ยทำไมมีเยอะแต่ว่าไม่มีใครใช้มงกุฎเลยคือว่าเออเอาตั้งแต่ตรงนั้นปะมาเรื่อยๆเลย
อ๋อ Princess Jean
ใช่ Thank you
ใช่ไหมเอลซ่าก็มา
<laughs> thank you.
<laughs> โอเคโอเคทีนี้ เราพูดถึงตัว Driver เลย driver เลย
Driver ได้ค่ะ driver
ใช่
ก็เป็นรุ่นเก่าเหมือนเดิมที่รู้สึกว่าเป็นคนไม่ค่อยเปลี่ยนอุปกรณ์บ่อย
อืม
มาก แล้วก็เป็น Epic Flash Sub Zero นะคะ
ค่ะ
แต่อันนี้เป็นหัวทัวร์
อ๋อหัวทัวร์ใช่
หัวทัวร์หัวทัวร์ค่ะ ก็
แล้วตัวก้าน
loft 9ค่ะ ตัวก้านก็ Bass Loose ค่ะ
ใช่
เป็น Flex S 50
อืม
หรือที่ร้านจริงจริง ๆ เรียกว่าเสือดาว
ทีนี้ถามหน่อย คือพวกนักกอล์ฟเนี่ยถ้าเราเห็นในทัวร์เนี่ยอย่างไทเกอร์ เวลาเขา mark ใช่ไหมเขาก็จะ mark ลูกกอล์ฟบนกรีนเนี่ยเขาจะเอาให้ตัวหัวขึ้นให้หัวขึ้น
อ่ะ
แล้วบางคนก็เอาก้อยขึ้นอะไรเงี้ยคือมันจะมี trick ของมันเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย
อ่า
you มี trick อะไรพิเศษไหมที่ you ใช้เป็นประจำแล้วก็ทำแล้วคนอื่นผู้ชมทางบ้านอาจจะไม่รู้มีอะไรไหม
มีลูกกอล์ฟค่ะ
อ่ะลูกกอล์ฟ
ที่
มีไหมในถุงในโชว์ให้ดูไหม
แต่ลูกเก่านะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ลูกเก่า
อ่ะ
ที่จำเป็นต้องมีมงกุฎเหมือนกันตลอด
นี่ไงที่ให้
ที่มีมงกุฎตลอดเหมือนกัน
อ๋อ
จะเก่านิดนึงใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ย you ก็จะอาจจะไม่ได้ใช้ตัว mark แต่ว่า you เน้นก็ที่การ mark ของลูกกอล์ฟ
ใช่ค่ะไม่ได้แล้วก็จะชอบใช้ถ้าแข่ง 4 วัน
อืม
จะชอบเป็นเลข 4 3 2 1
นี่ไง เริ่มออกมาแล้ว เริ่มคลายข้อมูลออกมาแล้ว
4 3 2แต่ถ้าใช้ 3 วันก็เอา 3 2 1
อ้าวเหรอ นี่ทำมานานหรือยัง
ใช่แต่โอ้นานมากค่ะ นานมาก
โอ้นี่ความรู้ใหม่นะเนี่ย หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับเนี่ย 3 2 1ใช่ไหม
ใช่ 3 2 1แล้ว4 3 2 1
เยี่ยมเลย โอ้ข้อมูลที่ดีมาก ๆ เลยครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณโปรจีนมาก ๆ ที่วันนี้เราได้มาเปิดถุงกัน
ยินดีค่ะ
ครับ